นะคะ ผู้โดยสารจะเดินทางไปเส้นทางไหนนะคะไม่ทราบจะขึ้นสายไหนดีนะคะสอบถามเจ้าหน้าที่เราได้นะคะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ ค่ะบางสายต้องรอนานนิดนึงนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ สาย52ค่ะสาย52ไปบางซื่อน้องกำลังมานะคะเรา จะปลอดภัยนะคะการจราจรก็จะได้ไม่ติดขัดนะคะเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สักครู่นะคะสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะเที่ยวสงกรานต์ให้มวลๆนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
เอาว่าวต่อ
ขอให้สนุกนะคะสนุกกับงานสงกรานต์นะคะกลับบ้านนะคะ ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะมีความสุขนะคะในวันหยุดช่วงสงกรานต์นะคะ เที่ยวสงกรานต์ให้มวลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางโดยความสุขนะคะขอให้เที่ยวสนุกในวันสงกรานต์นะคะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมอชิด 2นะคะท่านใดต้องการที่จะไปหมอชิดใหม่หมอชิด2นะคะ สามารถใช้บริการสาย 96 ของเราได้เลยนะคะ เราจะมาส่งทุกท่านกลับภูมิลำเนาเดิมนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะคะ สวัสดีนะคะท่านพี่บขรนะคะใช้ตลอดจบที่ป้ายสักนิดนึงนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยของเราด้วยนะคะ โชคดีทุกท่านนะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะ สาย8ค่ะ ต่อไปเป็นสาย8นะคะหมดระยะที่สะพานพุทธนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ 145 เข้าหมอชิดใหม่หรือหมอชิด2นะคะ เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านพี่พขรนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่นำพาผู้โดยสารกลับภูมิลำเนาเดิมนะคะ โชคดีในการเดินทางนะคะ และโชคดีในวันปีใหม่ไทยของเราด้วยค่ะ สาย 39 ค่ะ 39 นะคะ หมดระยะที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ขยับรถสนาม เชิญได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเดี๋ยวนะคะ มีผู้โดยสารลงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการรถของสมกนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ สวัสดีในวันมหาสงกรานต์ของไทยเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมด้วยสวัสดิภาพนะคะเชิญได้เลยค่ะ โชคดีนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านพี่คนขับค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยทุกท่านเลยนะคะ เรามาร่วมกันรณรงค์นะคะ เพื่อฟื้นฟูเพื่อสืบสานประเพณีไทยนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ บางท่านอาจจะแปลกใจนะคะ ว่าทำไมพวกเราถึงได้แต่งชุดผ้าไทยกันแบบนี้นะคะ เพราะเราระลึกถึงความสำคัญของประเพณีไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของเรานะคะ เราจึงร่วมกันใส่เป็นเสื้อผ้าไทยๆนะคะ สวัสดีค่ะ พี่คนขับสาย 27 นะคะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ได้เลยค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณท่านผู้ใช้บริการนะคะ ที่ใช้บริการของรถขสมกเรานะคะ ถ้าท่านต้องการจะไปเส้นทางไหนถ้าท่านไม่รู้สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ทางหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของเราได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นสาย 27 ค่ะ จะหมดระยะที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะ ท่านผู้ใช้บริการท่านใดที่ต้องการจะไปสนามเป้านะคะสะพานควายเชิญได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านพี่พขรนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกันขับซ้ายตลอดจอดทุกป้ายสักนิดนึงนะคะ สวัสดีขอบคุณและขอโทษสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยค่ะ เชิญได้เลยนะคะ เรามาจากอู่มีนบุรีนะคะ ของเขตเดินรถที่2นะคะ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนทันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิ
204 มาแล้วนะครับในช่อง 96 นะครับ 204 ประตูน้ำ ห้วยขวางแดงๆนะครับเชิญเลยครับขึ้นเลยครับ จอดอยู่นะครับ204วันนี้นำรถเข้ามาบริการเป็นพิเศษนะครับปกติไม่วิ่งถึงหมอชิดเลยครับแต่ว่าเราบริการประชาชนนะครับเพื่อความสะดวกในการเดินทางของพวกเรา509ไปบางแคยังจอดอยู่นะครับ138ขวามือนะครับเชิญเลยครับ138เลยนะครับดูที่ป้ายด้วยนะครับ รถบางคันอาจจะจอดในช่องไม่ได้เพราะว่าเราระบายรถเข้ามาเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนนะครับ138 145ขวามือ509ยังจอดอยู่นะครับ509ไปบางแค77ไปพระราม2เชิญเลยนะครับ77 49ยังจอดอยู่นะครับเชิญเลยนะครับ ครับ ต่อสายไหนได้นะครับก็ขอความกรุณานะครับเดี๋ยวจะไปทำงานไม่ทันนะครับช่วงนี้ด้านนอกเนี่ยรถ มีปัญหานะครับสภาพการจราจรติดขัดมากนะครับ
สำหรับผู้โดยสาร134นะครับขอให้รถจอดสนิทก่อนนะครับผู้โดยสาร134ไม่ต้องรีบนะครับรถเยอะนะครับ134เข้ามาแล้วนะครับ ให้รถจอดสนิทก่อนนะครับ เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับแยกแอร์ไลน์บิ๊กซีบางใหญ่บางบัวทองนะครับแยกไทรน้อย บัวทองเคหะนะครับใช้บริการได้เลยนะครับวัดลาดปลาดุกนะครับ134ไม่ต้องแย่งกันนะครับรถเยอะนะครับ134กำลังเข้ามาอยู่นะครับรถติดอยู่ข้างนอกนะครับ
เอาไปคันไปก่อนไหมออกไปก่อนไหม96เชิญเลยไหมทยอย เดี๋ยวเข้าในช่องนี้นะครับต่อสายต่อ96โอเคค่อยๆเลื่อนออกไปเลยครับดูซ้ายดูขวาด้วยนะครับอย่าลงไปในช่องจอดรถนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นรถเคลื่อนเข้าออกอันตรายนะครับแล้วก็ระวังยืนรอรถนะครับระมัดระวังทรัพย์สินสิ่งของด้วยนะครับ134บางบัวทองจอดอยู่ซ้ายมือครับบางบัวทองซ้ายมือ134สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับอย่าเกรงใจนะครับ ห้วยขวางเชิญครับ204ห้วยขวางแดงๆเชิญเลยครับ204มารอรับกันอยู่แล้วครับ ห้วยขวาง204ตลาดห้วยขวางครับแดงๆ204จอดอยู่รถปรับอากาศครับ ถูกกว่าแท็กซี่ประหยัดกว่ารถตู้ปลอดภัยกว่าครับ204ห้วยขวาง แต่ถ้าตั้งใจมาแท็กซี่โดยเฉพาะ สาย77นะครับเซ็นทรัลพระราม3มา96มาแล้ว ลาดพร้าวอย่าเพิ่งลงไปนะครับอย่าเพิ่งลงไปนะครับ กรุณานะครับอย่าลงไปในช่องจอดรถนะครับอันตรายครับ 96เชิญเลยครับลาดพร้าวมีนบุรี บางกะปิครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ96ครับ รถว่างๆนั่งสะดวกครับเป็นรถปรับอากาศเชิญเลยครับ เปลี่ยนป้ายเลยครับลูกพี่96
ขออนุญาตขอซ้าย145ส่งไปเที่ยวทำเวลาด้วยค่ะ
ขึ้นไปกลับป้ายหน่อย มีนบุรีครับคันที่จอดอยู่ที่96ไปมีนบุรีครับ ซ้ายสุดครับ517รัชดาซ้ายสุดไปรอช่องซ้ายสุดเลยเดี๋ยวเข้าครับ เดี๋ยวรถเข้ามาครับ517ครับแล้วเจอเลยครับรัชดาลาดกระบังเทิดไทยครับ517เชิญเลยครับซ้ายมือสุด เชิญเลยครับรัชดาลาดกระบังเทิดไทยตลาดเทิดไทยนะครับลาดกระบังเชิญเลยครับ517ซ้ายสุดครับเป็นรถปรับอากาศเชิญเลยครับซ้ายมือ96ไปถนนลาดพร้าวบางกะปิ กิโล8นะครับนวมินทร์ไปได้หมดครับนวมินทร์สายหนึ่งนวมินทร์เชิญเลยครับ แฟชั่นไทยแลนด์96ที่เก่าเนี่ย96นั่งออกไปก็เป็นที่เลยครับ
134นะครับเดี๋ยวมองงามวงวานแยกแครายนะครับ บิ๊กซีบางใหญ่วัดลาดประดุกบ้านกล้วยแยกไทรน้อย ดูความเสียหายนะครับให้รถบัสได้เลยนะครับเดี๋ยวรถจะออกแล้วนะครับ
134 ยังจอดอยู่นะครับ
ฮัลโหล
134จอดอยู่ซ้ายมือสาย3กำลังเข้ามาแล้วครับสาย3ไปคลองสานนะครับ รถสีแดงประหยัดค่าใช้จ่าย6.50 บาทนะครับเชิญเลยครับสาย3ซ้ายมือ517ยังจอดอยู่นะครับในช่องจอดซ้ายมือสุดนะครับรัชดา ลาดกระบังนะครับเทิดไทย ตลาดเทิดไทยนะครับซ้ายมือ509ไปบางแคนะครับยังจอดอยู่ในช่องจอดรถนะครับ138ไปวัดสนพระประแดงจอดอยู่นะครับ138 145สำโรงครับปากน้ำสำโรง145จอดอยู่ในช่องจอดนะครับขวามือสุดนะครับ มีนบุรีไปสาย96ได้นะครับ96ปลายทางมีนบุรีนะครับระหว่างคลองสาย26ไป96ก็ได้นะครับ หลายสายหลายเส้นทางตอนนี้ก็อาจจะเข้าช้าไปนิดนึงเพราะว่าสภาพการจราจรด้านนอกเนี่ยถนนติดขัดแล้วนะครับรถติดแล้วเนื่องจากพี่น้องกลับมาพร้อมๆกันพรุ่งนี้เราต้องทำงานขณะที่ภาคเอกชนวันนี้ก็เริ่มทำงานแล้วเพราะฉะนั้นต่อสายไหนได้ต่อไปก่อนนะครับไปขึ้นที่หมอชิตก็ได้นะครับหมอชิตเก่า มาแล้วครับ77พระราม3นะครับ
204นะ204ผู้โดยสารที่จะไปวิภานะครับเพื่อขวาดินแดงประตูละลา นะครับไปประตูน้ำ